ค่ะคุณสรคุณและคุณผู้ชมคะวันนี้ลุงเหลนค่ะพาดิฉันนำอุปกรณ์นี่แหละค่ะไปดักกุ้งที่อยู่บริเวณชายฝั่งเพื่อนำมาทำกะปิและอาหารพื้นบ้านค่ะ
ช่วงเช้าตรู่แบบนี้ ดิฉันตามลุงเหลนและป้าสาว ชาวบ้านอุไร ตำบลกำแพง อำเภอระงู จังหวัดสตูล ออกไปดักกุ้งเคยค่ะ โดยใช้อุปกรณ์แบบภูมิปัญญาชาวบ้านในการดัก ซึ่งช่วงที่ออกไปดักกุ้งเคย ต้องเป็นช่วงที่น้ำกำลังลง เพราะกุ้งจะออกมาหาเศรษฐกรกินตามชายฝั่งป่าชายเลน และจะมาพร้อมกับน้ำขึ้นและลงค่ะ เมื่อมาถึงฝั่งป่าชายเลน ค่อยๆพายเรือเข้าไปดู และต้องสังเกตกุ้ง เพราะกุ้งชนิดนี้ตัวเล็ก อาศัยอยู่เป็นกลุ่มตามผิวน้ำ หากจุดไหนมีจำนวนมากก็จะลงไปดัก แต่ถ้ามีน้อยก็เปลี่ยนที่ค่ะ
ก็มันมีหลายจุดนี่จุดแรกที่ของผมมาดูที่ว่าผมดักประจำอยู่ แล้วจุดที่สองก็ขึ้นไปนู่น มันดูแล้วแต่กุ้งจะอยู่ พักอยู่กี่วัน ถ้ากุ้งพักอยู่สัก 4-5 วันก็อยู่ที่นี่ พอกุ้งเลื่อนไปก็ผมก็เลื่อนตามกุ้งไป ตามขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละน้ำแห้งจากคลองมันจะอยู่ริมฝั่งนี้เลย อยู่ตลอดเลย ตลอดฝั่งเลย นี่ฝั่งนอกนี่ ฝั่งในมันไม่อยู่แล้วในคลองน้ำมันจะแห้งลงไป แล้วก็มันอยู่ฝั่งนอกนี่เลย ถ้าอยู่ฝั่งนอกนี่ถ้าว่าเป็นช่วงที่ว่าน้ำไม่ติดคลองจะดักกุ้งนี่ ก็นี่ใช่ นี่เนียดนี่รุน ช่วงนั้นน้ำไม่ติดในคลองเลยใช้รุนเนียด เก็บไปเรื่อยๆหลิงนอกไง ชายฝั่งนี่เก็บไปเรื่อยๆ นั่งบนเรือก็ตีบเรือไป
ส่วนการดักกุ้งเคยก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะอุปกรณ์ที่นำมาดักเป็นอุปกรณ์สำเร็จรูป เพียงนำตะข่ายไปวางติดกับพื้นดิน แล้วนำไม้มาปักผูกติดกับตะข่าย ระหว่างรอน้ำลง ลุงเหลนจะเดินไปไล่กุ้ง และทำคันกั้นน้ำ จากนั้นช่วยกันควักน้ำและตัวกุ้งให้เข้าตะข่ายที่ดักไว้ค่ะ
เริ่มก็มามองดูกุ้งในคลองว่ากุ้งจะมีหรือเปล่า ถ้ากุ้งมีจะเยอะไม่เยอะ ที่ว่าในคลองนั้นเราจะประมาณว่า ได้สัก2 กิโลเอาก็ลงดักเลย ให้ได้2 กิโลลูกหนึ่งนะ เราประมาณแล้วลูกนี้มันได้ประมาณ2 กิโล แล้วก็ ดักอุปกรณ์ลงสำเร็จ แล้วก็ เคลื่อนไปลูกอื่น ไปดูลูกอื่น ประมาณสัก5 กิโลก็เอา3 ลูกก็ มารวมกันก็ได้สัก20 โล แต่ว่าเรามองว่าประมาณสัก2 โลแล้วอยู่ในน้ำนะที่น้ำไม่แห้งนะแต่พอน้ำแห้งประมาณสัก20 โล3 ลูกนะ
ปัจจุบันกุ้งเคยตามธรรมชาติเริ่มหาได้น้อยลงเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงวันนี้ได้กุ้งมาประมาณ4 กิโลกรัมถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มาแล้วนำกุ้งไปล้างด้วยน้ำเค็มให้สะอาดก่อนนำขึ้นไปทำกะปิและอาหารอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดกุ้งหวานยำกุ้งสดและกะปิทอดค่ะ สำหรับการทำกะปิหลังจากได้กุ้งเคยมาแล้วต้องนำมาตากแดดโดยโรยกุ้งให้ทั่วแบบนี้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงจากนั้นนำไปตำซึ่งครกที่ชาวบ้านใช้เป็นครกไม้โบราณตำให้กุ้งละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันตักใส่ภาชนะและปิดฝาหมักทิ้งไว้ประมาณ 3-4 คืนค่ะ เมื่อหมักครบแล้วก็นำไปตากแดดอีกครั้ง แล้วนำมาตำอีกรอบการตำในรอบหลังนี้ชาวบ้านจะนำตะไคร้ใบมะกรูดมาฉีกแล้วหั่นผสมกับน้ำสะอาดพรมลงไปในครกแล้วนำกุ้งมาตำให้ละเอียดอีกครั้ง ระหว่างนั้นก็พรมน้ำตะไคร้และใบมะกรูดไปด้วยเพื่อเพิ่มกลิ่นสมุนไพรเมื่อละเอียดก็ใส่ภาชนะเก็บไว้ 2-3 วันก็นำมากินได้ค่ะ
นั่นแหละเอามาพอได้มาตึงกะตากแดด ตากแดดไอ้ตึงกะ พอไว้ไงตึงกะเอามาตำ ตำแล้วก็ จัดก็ตำใส่เต ใส่เกลือบ่มไว้ตัก ท้องวัน3 วันก็ได้ ตึงเอามาพอหวานแหละเอามาตากที่หลาว พอนั่นแหละเป็นเกย
วันนี้ป้าสาวจะลงมือทำกะปิทอดให้กินโดยทำง่ายๆคือนำหอมแดงและกระเทียมซอยลงไปคั่วแล้วใส่กะปิลงไปคลุกเคล้าปรุงรสก็เป็นอันเสร็จค่ะ ส่วนกุ้งหวานนำกุ้งลงไปผัดให้สุกแล้วตักออกจากนั้นเจียวหอมแดงกระเทียมให้เหลืองใส่กุ้งลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงรสค่ะ และกุ้งชุบแป้งทอดโขลกขมิ้นเกลือให้ละเอียดนำไปผสมกับแป้งแล้วใส่กุ้งจากนั้นนำไปทอดค่ะ การกินกะปิทอดนิยมมาคลุกกับข้าวถ้าเป็นยำกุ้งสดต้องคลุกเคล้าเครื่องปรุงแล้วกินทันทีซึ่งจะได้รสชาติหวานจากเนื้อกุ้งส่วนกุ้งชุบแป้งทอดกินกรอบๆรสชาติกลมกล่อมและกุ้งหวานมีรสชาติหวานนำมีรสเค็มเล็กน้อยรสชาติโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ